เสือฝ้ายตัดสินแล้วห้ามอุทธรณ์ ถ้าอุทธรณ์คนไหนอุทธรณ์คนนั้นตาย แม่น้ำสุพรรณเนี่ยใครจะผ่านบ้านของเสือฝ้ายเนี่ยต้องเสียลำละสิบบาท
เหรอ
ขัดใจกับลูกน้องขัดใจกับเสือใบครับเสือใจกับเสือเมศวรเพราะเรื่องผู้หญิงลูกเล็กเด็กแดงเสือฝ้ายเอาหมดตัวขยมนะขยมไม่ให้ตายนะ
ก็คืออ่ะพูดกันง่ายๆ
สวนตูดอะโจรล้างโจรเนี่ยสมัยก่อนเคยครับมีคำหนึ่งอะโจรล้างโจรเสือดำก็ประกาศกับนะถ้าหากพรุ่งนี้ยังไม่ออกไปเจอกันแน่ไอ้นี่กระชากผ้าเอ้ยสลัดผ้าห่มออกปืนเมาเสือป้อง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 
แล้วเสือดำที่ว่าเป็น บวชเป็นพระ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของแท้ ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่นี่
เสือฝ้ายเนี่ยอาจารย์ไม่ได้คุย แต่ว่าเจอเสือใบกับเสือมเหศวร
เล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
ไอ้นี่นี่มีมันนี่มีในบันทึกของ จอไตปิ่นเพราะจอไตปิ่นไปสัมภาษณ์เขานี่
จอไตปิ่นเป็นบุคคลที่เคยไปสัมภาษณ์เสือฝ้าย
ใช่สมัยนั้นใครกล้าเข้าไปในเดิมบาง มันเขตอิทธิพล
ครับ
จอไตปิ่นบุกเข้าไปคือเดิมบางนี่แดนโจรหมดอ่ะไม่ใช่ว่าตัวอำเภอเมืองนะ ถ้าเดิมบางสมัยก่อนนี่คนจะไม่เข้าไปเลย
จอไตปิ่นนี้ท่านเป็นนักข่าวหรือเป็นนักเขียน
เป็นนักเขียนนักข่าวนั่นแหละใช้น้ำปากกาในฉันทนา
ประวัติ เข้าไปสัมภาษณ์เสือฝ้ายถึงลังเลย
อืม จากจอไตปิ่นที่มาอ้างเสือฝ้ายเป็นคนแก่ๆถือใส่แหวนเพชรสิบนิ้วนะไม่ใช่คนดุเหมือนตะแปะเลยแล้วก็เป็นรูปถ่ายรูปเดียวมีคือผมไปเอามาให้
ก็รูปถ่ายรูปเสือฝ้ายรูปเดียวที่เราใช้กันอยู่ก็คือรูปนั้น
ใช่
จากจอไตปิ่น
ใช่
โอ้ต้องขอบคุณท่านมากนะที่ได้ถ่ายรูปไว้ไม่งั้นเราจะไม่เห็นภาพลักษณ์ของเสือฝ้ายเลยนะฮะ
เพราะเสือฝ้ายก็ไม่ยอมให้ถ่ายรูปด้วย
ทำไมเขาถึงยอมไม่ถ่ายรูปเพราะเดี๋ยวเอาไปให้ตำรวจตำรวจตอนนั้นแกไปใจอ่อนได้ไงไม่รู้
ไม่ไม่
ไม่รู้ยังไงนะเขาคงมีวาทศิลป์ที่ดีนะอาจารย์นะ
อืมเสือฝ้ายก็เรียกครูทั้งนั้นเสือแม้กระทั่งเสือเมศวรก็เรียกครู
เอ้าชาวบ้านแถวนั้นเรียกครูเหรอ
ครูฝ้ายครูฝ้ายหมด
ครูฝ้าย
อืม
ทำไมเรียกครูอาจารย์
เสือฝ้ายนี่เขาเคยบวชเรียนมาแล้วไง
อ๋อ
เขาเรียกครูหมดแต่เขาไม่มีเรียกเสือฝ้าย
ครับครับ
เสือฝ้ายนี่อย่างหนึ่งคืออะไรอ่ะ แกบวชเป็นพระเนี่ยตามประวัตินะ แกบวชบวชที่นี่นะผมเคยตามนะบวชที่สิงห์บุรี ที่วัดพระนอน ผมก็เข้าใจว่าพระนอนจักรีเพราะว่าสิงห์บุรีมีพระนอนจักรีอยู่องค์เดียว
ครับครับ
ตามไปตามมาแกบวชที่อินบุรีวัดพระนอนเหมือนกัน
อ๋อ
ผมเคยไปตามแล้ววันหนึ่งคนนัด นิมนต์แกไปคือองค์เดียวแหละไปงานขึ้นบ้านใหม่พอทำบุญเสร็จเรียกเรียกว่าให้ยถาตพีให้แกยถาตพีไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนกับมนต์ดลใจที่ให้แกต้องสึก ชาวบ้านก็พูดเอ๊ะฝ้ายนี่มัน
อืม
บวชเพื่อหาไอ้บางหน้าเปล่าวะแค่ตพียถาตพีทำไม่ได้
สวดไม่ได้
ออกสุดท้ายต้องสึก
อืม อืมอาจารย์แล้วจริงไหมที่ว่าเสือฝ้ายอะไรเขาเหนียวเสือสมัยก่อนเขามีอาคมเขาไปสักกันจนหนังเหนียวอะไรมีไหม
เสือฝ้ายนี่เขามีอาจารย์อยู่คนหนึ่งเป็นอาจารย์เดียวกับขุนพันธ์
ครับ
พระครูธรรมขันธ์สุนทร ที่วัดบ้านหมี่
ลพบุรี
เออ ตอนนี้เขาหนีนี่ หนีคดีมาแล้วมามาลพบุรีพระครูธรรมขันธ์สุนทรก็บอกไอ้ฝ้าย ชะตาชีวิตมึงนี่นะ ให้ระวังอยู่สองคน ก็คือขุนพันธ์หนึ่ง สองยอดยิ่งหนึ่ง
พระครูธรรมขันธ์สุนทร
อืม
รู้เลย
คนนี้เก่งนะถึงบอกว่าเก่งมากนะน่าไปทำ
อยู่บ้านหมี่อาจารย์
อืมวัดเอ่อโพนทอง
อ๋อเหรออ๋อนี่เป็นอาจารย์ของ
ขุนพันธ์ด้วยของของเอ่อ
ขุนพันธ์อีกที อันนี้เรื่องนี้ใครเล่าให้อาจารย์ฟัง
เอ่อขุนพันธ์
อ๋อท่านขุนพันธ์เล่าให้ฟังอืม
คือเสือฝ้ายเขามีกฎอยู่อันหนึ่งคุณเป็นโจรเล็กใช่ไหม ไม่มีปืนมาเช่าฉันฉันให้เช่า
อันนะแล้วเสือฝ้ายอ่ะรู้ไหมว่าเขาจะไปปล้นใคร
เขาส่งเสริม
เขาส่งเสริมเหรอ
เออ
แล้วไปปล้นใครอ่ะไปปล้นชาวบ้านก็เดือดร้อนนี่
เสือฝ้ายก็เขาจะไม่มองอ่ะถือว่าเรื่องของมึงทำแล้วไม่เรื่องของกู
อ๋อ เออเออเออ
เช่าเสร็จปล้นได้มึงกับกูต้องแบ่งกันด้วย
อ๋อแบ่งทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ด้วยอ๋อ
เออแล้วก็ต้องจ่ายค่าค่าเช่าอาวุธด้วยของแบ่งเป็นสามสามส่วน
ครับ
หนึ่งส่วนผู้ปล้นเอาไปส่วนที่สองมาแบ่งผู้ฝ้ายส่วนที่สามค่าเช่าอาวุธปืน
โอ้โหนี่ไงมีระบบการบริหารจัดการที่เรียกว่าใช้ได้เลยนะฮะจอมพลฝ้าย
<laughs> นี่แหละจอมพลฝ้ายก็เรียกว่าเสือฝ้ายทำไมได้โอ้โห มันเขตอิทธิพล
แสดงว่าเสือฝ้ายเนี่ยอาจารย์จะปล้นจะอะไรใครก็ต้องดูกันเยอะนะไม่ได้แบบว่าจะเอะอะ
ก็มีข้อแม้แล้วก็ยังยังอย่างนี้แหละเวลาใครมีคดีความให้เสือฝ้ายตัดสิน
เฮ้ย
ให้เสือฝ้ายตัดสินเสือฝ้ายตัดสินแล้วห้ามอุทธรณ์ ถ้าอุทธรณ์คนไหนอุทธรณ์คนนั้นตาย
นี่เป็นผู้พิพากษาด้วยนะ
เออ
หมายถึงชาวบ้านมีคดีความกันนะ
เออไม่ยอมกันไง
มามามาคุยกันดิ
อืมเสือฝ้ายตัดสิน
เอาใครไปทำอะไรกันเอานี่เขามีปัญหากันเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่นู่นไม่นั่นตัดสินแล้วนะจบเอาเงินมาคืนเขา
ต้องจบ อืม
ถ้ามีไปมีปัญหาที่หลัง
ไอ้คนคนไม่ยอมตาย
ตาย อันนี้เรื่องจริง
นี่มีในบันทึกของ จอไตปิ่น
อาจารย์นี่แสดงว่าเสือฝ้ายที่เขาเรียกกันจอมพลฝ้ายก็เพราะเหตุนี้นะ
จอมพลฝ้ายมันในช่วงนั้นที่จอมพลปมึงจอมพลปกูก็จอมพลฝ้าย หนังสือพิมพ์ตั้งให้ไงจอมพลฝ้ายเขาถือว่าเป็นนิกเนมที่หนังสือพิมพ์สื่อมวลชนตั้งให้
เออเสือฝ้ายเขาไม่ได้พูดเอง
เออ
เออ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรือที่สัญจรไปมาแม่น้ำ
ครับ
แม่น้ำสุพรรณเนี่ย
ครับ
ใครจะผ่านบ้านของเสือฝ้ายเนี่ยต้องเสียลำละสิบบาทถึงจะผ่านได้
เก็บภาษี
เก็บภาษีแล้วเรือพวกนี้จะไม่ไปทยอยกันต้องรวมกลุ่มกันเป็นร้อยแล้วก็ให้ตำรวจคุมหน้าคุมหลังแล้วผ่าน
อืม อืม
ทำให้อำเภอสามชุกเนี่ยจะมีโรงแรมเยอะมาพักก่อนให้รอให้เรือเยอะๆแล้วก็ผ่านไปทีเดียวนี่
อืม
แล้วอย่างขุนพันธ์นี่ที่มาสุพรรณเพราะอย่างนี้แหละผู้ว่าสุพรรณเคยอยู่สุพรรณแล้วไปชัยนาทจะกลับมาเยี่ยมสุพรรณก็ชวนขุนพันธ์มา
ครับ
ใช่ไหมขุนพันธ์ก็มาปรากฏว่าเสือฝ้ายนี่เคยให้เงินเดือนขุนพันธ์แล้วแต่ขุนพันธ์ไม่ไม่รับแต่เข้ามาในในเขตอีกถามว่าขุนพันธ์ละเมิดไง
ครับ เขาบอกว่าเสือฝ้ายเคยเสนอเงินให้ขุนพันธ์สองหมื่น
รู้สึกสองสองพันนะคิดว่าสองพันนะเพราะว่าตำรวจสมัยนั้นร้อยตำรวจเอกนี่เงินเดือนสามร้อยกว่าบาท แล้วให้เงินเดือนสองพันเนี่ยคิดดูแล้วกันให้ทุกเดือนนะไม่ได้ก้อนเดียวจบนะปรากฏว่าขุนพันธ์ไม่สน
ขุนพันธ์ ไม่รับ
ไม่สนคนเดินก็เสียบใส่กระเป๋าตัวเอง เสือฝ้ายอ๋อมึงเอาไปแล้วดีกว่าใช่ไหม
ไอ้คนที่เป็นตัวกลางไปคุย
เออ
ก็รับมาสองพันใส่กระเป๋าตัวเองไม่ได้ให้ขุนพันธ์
อืม แล้วขุนพันธ์ไม่สนนะ
เออ
ขุนพันธ์ก็บอกว่าแดนใครแดนมันสุพรรณไม่เกี่ยวกับชัยนาท
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่ก็ใส่กระเป๋าใช่ไหมไอ้นี่ก็นึกว่ามึงเอาไปแล้วใช่ไหมแล้วปล้นเรือสุพรรณเลย
ปล้นเรือขุนพันธ์
เออ
เสือฝ้ายนะ
เออไม่ได้เจอกันนะก็ปล้นกันมันก็สู้สู้สุดท้ายรุ่งเช้าขุนพันธ์มาจับน้องชายของเสือฝ้ายไป
จับน้องชายเสือฝ้ายไป
อืม
เอาเสือฝ้ายก็ต้องเดือดดาลเลยคราวนี้เสียศักดิ์ศรี
เสือฝ้ายเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมนะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือเรื่องผู้หญิงเสือฝ้ายเวลาตายมีเมียเจ็ดคน ที่เป็นตัวเป็นตน ที่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนเท่าไหร่เราไม่รู้
แกเป็นคนเจ้าชู้
เจ้าชู้ก็ถึงขนาดเรียกว่าไปทอดกฐิน วัดโน้นวัดนี้เบื้องหลังการทอดกฐินก็ดูสาว
ชอบลูกสาวบ้านนี้ฉุดมาเหรอ
ๆใช่ ใช่
ฉุดหรือว่าขอ
เสือฝ้ายขอต้องให้อยู่แล้วสมัยก่อนมีคำกล่าวว่ารักสาวบ้านไหนไปเอาผู้ว่าไปเท่าแก่สู่ขอไม่ได้ ให้เสือฝ้ายจัดการ
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
ผมเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าได้เป็นภรรยาเสือฝ้ายนี่เท่มากเลยนะอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเจ็ดคนนะสมัยก่อนนะตอนตาย
ตามเป็นขบวนเลย
คือเป็นเมียเสือฝ้ายดีอย่างคือโจรอื่นไม่กล้ามาจุ้ง
อืม
นะ
อืมอืมอืม
ถึง ถึง มีมีกินมีใช้ตลอด
ครับครับแล้ว
ขัดใจกับลูกน้องขัดใจกับเสือใบครับเสือใจกับเสือเมศวรเพราะเรื่องผู้หญิง
อ๋อที่ตอนหลังแยกทางกันเพราะเรื่องผู้หญิง
เออ อืม ลูกเล็กเด็กแดงเสือฝ้ายเอาหมด แต่ช่วงที่เสือเมศวรเคยบอกว่าช่วงที่มีความสุขมากที่สุดก็คือช่วงที่ ตำรวจแต่งตัวเป็นโจรโจรแต่งตัวเป็นตำรวจ เสือฝ้ายนี่เขาสมัยนั้นก็เป็นปราบ ชุมโจรในสุพรรณตำรวจให้เสือฝ้ายเนี่ยปราบเสือฝ้ายบอกว่าในสุพรรณนี่มีเจ็ดอำเภอ
ครับ
ขอเวลาเจ็ดเดือนจะปราบให้หมด
อ๋อมันจะมียุคหนึ่งที่เขาบอกว่าตอนหลังเสือฝ้ายเนี่ยโดนตำรวจลุกหนักปราบปรามหนักก็เลยมาเข้ากับตำรวจ ในการไปปราบชุมโจรอื่นโอ้แสดงว่านี้เรื่องจริง
เพราะว่าตำรวจเนี่ยไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของพวกโจร ทางหนีทีไล่
ครับ
ต้องให้พวกโจรไปปราบโจรล้างโจรเนี่ยสมัยก่อนเคยครับมีคำหนึ่งโจรล้างโจร
ครับ แล้วพอเสือฝ้ายเนี่ยเข้ากับเจ้าหน้าที่รัฐในการไปปราบชุมโจรอื่นเนี่ยก็คือไปปราบด้วยกัน เสือฝ้ายบุกเข้าไปตำรวจอยู่ข้างหลังเป็นกองกำลังกองหนุนเข้าไปเพื่อสนับสนุนไปช่วยปราบก๊กอื่นด้วย
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
ก็แสดงว่าเสือฝ้ายก็ทำตัวเหมือนตำรวจเลยนะไปปราบก๊กอื่นเสือมเหศวรก็อยู่ในนั้นด้วย
อยู่เสือใบก็อยู่
อ่าเพราะฉะนั้นช่วงนั้นที่เสือมเหศวรจึงได้บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด
ใช่
เพราะอะไรมีความสุขยังไงไปปราบก๊กอื่น
ไม่ต้องระแวง ใช่ไหม
<laughs>
ตำรวจเป็นเพื่อนกันแล้ว
เออเออเออแกบอกไม่ต้องระแวงกูไม่ต้องหนีแล้ว
เออเรียกว่าอะไรอ่ะรับปากเจ็ดอำเภอนะสมัยก่อนเนี่ยสุพรรณมีเจ็ดอำเภอ
ครับ
ขอเวลาเจ็ดเดือนจะปราบไปหมดแต่สุดท้ายนี่สามเดือนกว่าเองสุพรรณเรียบเลยไม่มีโจร
เสือสุพรรณที่เป็นชุมโจรเป็นก๊กเป็นเหล่าต่างๆขอเวลาเจ็ดเดือนแต่สามเดือน
เกลี้ยง
เกลี้ยง
ตามข่าวบอกว่าเอาเสือฝ้ายเนี่ย มาปราบไปโจรกกขอไผ่อะ
ที่ไหน
ปากท่อปราบเสร็จคราวนี้ไอ้นี่ไอ้เสือสะอิ่งเนี่ยหนีกระเซาะกระเซิง
เสือสะอิ่ง
เออเสือสะอิ่ง
ใครอีกอะฮะ
เสือสะอิ่งในพวกขุนโจรบ้านกอไผ่
อ๋อคราวนี้โจรเจิญก็หมดแล้วทำงานเสร็จแล้วเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึก
แม่ ก็ เอาละเก็บไอ้ฝ้าย
ผู้กองยอดยิ่งเนี่ยคือบุคคลที่ ไปร่วมปราบชุมโจรต่างๆกับเสือฝ้ายถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ พวกนี้จะเป็นกองปราบพิเศษ
ครับ
เหมือนกับไอ้ชุมของขุนพันธรักษ์ราชเดช
อืม เป็นหน่วยพิเศษของกรมตำรวจ
หน่วยพิเศษอืม
ส่งมาทำงานกับเสือฝ้าย
ใช่
ผู้กองยอดยิ่งก็เลย
ไปเรียกเสือฝ้ายเลยเสือฝ้ายกำลังสูบฝิ่นอยู่ขอไปกลับไปบ้านเข้าไปบ้านเอาปืนไม่ต้องรับไปเถอะไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่ทันเจ้านายรออยู่ไปรับความดีความชอบในกรมตำรวจก็เอาเข้ากรมตำรวจ
เดี๋ยวนะฮะ ผู้กองยอดยิ่งไปหาเสือฝ้ายที่โรงฝิ่นเสือฝ้ายกำลังสูบฝิ่นอย่างสบายใจ
อืม
แล้วไปบอกเสือฝ้ายว่าเจ้านายเรียกไปรับความดีความชอบ เสือฝ้ายบอกขอไปเอาปืนก่อน
เออบอกไม่ต้องนะ
ไม่ต้องหรอก ไปกับผมมีอะไร
อืม
ก็เลยเชื่อใจ
ก็ก็ไปลงลงเรือที่วัดท่าช้าง ท่าช้างก็มีสองคนเอ่อชาวบ้านก็เรียกไอ้เสือกไอ้ใส ใช่ไหมครูไปไหนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ไปไปด้วยกันมึงรู้จักกันไปอยู่ในเรือ
ผู้กองยอดยิ่งก็เอารู้จักกันเหรอเอามาเลยขึ้นเรือเดี๋ยวไปรับความดีความชอบด้วยกันนะ
เออ เออ ก็ไปนู่นเลย ไป
กรุงเทพ
อ่างทองไปพักอ่างทองก่อนอ่างทองมันมีหน่วยปราบอยู่ด้วยนี่วัดนางใน
อ๋อ อ๋อครับ
ก็ถึงนั่นป๊บกลางคืนก็ เอ่อปรนนิบัติอย่างดีอ่ะ
พี่ฝ้ายกินอะไร
อืม
เอาเลยเอาครูฝ้ายกินอะไรเอาของให้กิน
พอ
อืม
เรือปรนนิบัตินอนนอนนอนเรียบร้อยแล้วตอนเช้าขึ้นมา ยอดยิ่งเอาขันน้ำให้เอาสบู่ให้
ครับ
ยาสีฟันให้
ครับ
เอา แปรงฟันล้างหน้าแปรงแปรงแปรงหน่อยนะ
ครับ
โอ้ยท่านผู้หมวดดีกับผมเหลือเกินนะขอทราบชื่อแล้วกัน ว่าท่านเป็นใคร
สงสัยคงจะเรียกกันผู้กองผู้กองอะนะไม่ได้รู้ชื่อ
เออผู้หมวดผู้หมวดตอนนั้นร้อยตำรวจโท
อ่า คงจะเรียกผู้หมวดผู้หมวดนะนะไม่ได้เรียกชื่อนะ
อืม ขอทราบชื่อแล้วกัน ว่าท่านเป็นใคร ผมร้อยตำรวจโทยอดยิ่งขันตกเลย เพราะว่าพระครูธรรมขันธ์สุนทรเคยเตือนแล้ว
จำได้ครับ
ให้ระวังอยู่สองคนคือขุนพันธ์กับยอดยิ่งนั่นนั่นเอง
อืม
คือไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ไม่ปะทะแล้วก็ไม่ไม่ปะทะตลอดชีวิตดวงพระซวยมาเจอยอดยิ่ง
ครับ พอมาได้ยินชื่อขันตกเลย
ขันตกเลยมือไม้อ่อนเลย
โอ้โห เสือฝ้ายก็รู้ตัวแล้วต้องระวังแล้ว
ก็ รู้ตัวแล้วก็ เอาลงแม่น้ำไปแล้วกดน้ำให้ตาย
เดี๋ยวเสือฝ้ายเหนียวเหรออาจารย์
เหนียวเขามีพระโคนตะหมอหรือกระชากออกหมดแล้วแต่
เอาเอาออกหมดแล้ว
เออ
พอถอดวัตถุมงคลอะไรออก แกก็ไม่เหนียวแล้ว
อืมก็กดน้ำ นะเพราะว่าถ้าหากว่า ไปอยู่ในสุพรรณเนี่ยหลุดแน่ๆใช่
เพราะเขาดังที่นั่น ผู้กองยอดยิ่งก็รู้อยู่แล้วก็เลยไม่ไม่พาไปสุพรรณ
ใช่ เข้านู่นเลย
พามาอ่างทอง
แต่บางคนก็บอกว่าเสือฝ้ายนี่โดนจับไพร่หลังแล้วก็ไอ้ต้นต้นมะยมอะไรเนี่ยฟันเป็นตอแหลมๆเนี่ย นั่ง
คือเดี๋ยวนะเอาว่ากันว่านะอันนี้ล่ำลือนะอันนี้ล่ำลือนะเพราะว่า
อืม อ่าอันนี้เราก็ไม่ไม่ทัน
จุดจบของเสือฝ้ายเนี่ยแน่นอนไม่มีใครรู้ใครเห็นแม้แต่เสือมเหศวรเองก็ไม่เห็นถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของใครอาจารย์
เอ่ออันนี้ชาวบ้านแถวโรงช้างแถววัดนางใน
อ่างทอง
อ่างทอง
เป็นคนเล่า
มีอยู่คนหนึ่งเขาเขาอายุเขาถึงอ่ะ
อาจารย์แล้วสรุปแล้วมีความเชื่อว่าเสือฝ้ายเนี่ยการเสียชีวิตของเขาเนี่ยก็คือโดนกดน้ำสองก็คือว่าโดน
ขย่มตอ
ขย่มตอมะยม ขย่มตอทำยังไงฮะ
คือฟันตอให้แหลมๆนิดเดียวแล้วก็จับเสือฝ้ายนั่งแล้วก็ ขึ้นไปขี่คอขย่มเลย นั่น
จนเสียชีวิต
อืมตัวขย่มนะขย่มไม่ให้ตายนะ
ก็คืออ่ะพูดกันง่ายๆ
สวนตูดอ่ะ
เออ เราเราไม่อยากจะพูดแต่ว่าก็คือเพื่อให้เสียบทวารทะลุ
ใช่
เสียบโอ้โหเสียบทะลุทรมานมากนะอาจารย์
ใช่
ขึ้นขยม จนเสียชีวิต
ใช่
โอ้โห
เพราะผมจะ
อาจารย์ก็ไปลงพื้นที่
ประมวลมาหมดน่ะใช่ไหมจากคนนั้นคนนี้เล่าเนี่ย
อืม อ่ะอาจารย์ลงพื้นที่อ่างทองเหมือนกัน
ใช่
บริเวณที่ที่เชื่อว่าเขาเสียชีวิตเนี่ยคือตรงไหนของอ่างทองอาจารย์
มันอยู่ที่โรงช้าง
โรงช้างตรงนั้นมีวัดอยู่นะ
แล้วปัจจุ มีก็วัดวัดข้างใน
อ่า
แล้วยังมีศาลของเสือฝ้ายอยู่เลยเขาตั้งศาลเล็กๆอยู่
อ๋อเหรอฮะเออมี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 ศาลของเสือฝ้ายเนี่ย
เออ ตอนที่เรียกว่าเสือฝ้ายโดนทลายแล้วมันยังมีเสืออีกหลายเสือนะอย่างเสือเกลียอ่าเกลียสามเอกแล้วก็เสือเสือเมฆอะไรเนี่ยมันยังมีอยู่
ครับ ครับ
มันไม่หมดหรอก
อันนี้เนี่ยยุคเดียวกันไหมฮะ
ยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกันหมด
อืม
อาจารย์ได้ไปทำไหมฮะ
เสือเกลียเคยตามไปประวัติก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่ชาวบ้านไม่บอกหรือหรือเราตามไม่ถึงก็ไม่รู้นะ
อาจารย์ครับมาอีกหนึ่งเสือครับเสือสุพรรณที่เรียกว่าขึ้นชื่อ อาจารย์แล้วเสือดำเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันในยุคเดียวกันกับเสือใบเสือมเหศวรเสือฝ้ายไหม
เขาอยู่ยุคเดียวกันแต่เขาไม่ไม่ไม่ได้เป็นลูกน้องเสือฝ้าย
ไม่ได้เป็นลูกน้องเสือฝ้ายเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ถ้าพูดถึงนั่นนะเสือฝ้ายนี่ก็เดิมบางเสือดำนี่ก็เดิมบางแต่เสือดำที่เป็นเดิมบางป่าตะแก
ครับ
เสือฝ้ายนี่เป็นท่าใหญ่ตอนนั้นไปเป็นลูกน้องของคือของครูพรหมเสือพรหม
เอามีเสือพรหมอีก
เสือพรหมเสือพรหมนี่ก็เสือใหญ่นะมาถูกยิงตายที่บางระจัน
เสือสุพรรณเหมือนกัน
เสือสิงห์บุรีดิ
เสือพรหมอยู่สิงห์บุรีก็เป็นเสือใหญ่
เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ของ ของเสือดำเสือเสือดำนี่ประวัตินี่ ตามประวัตินี่ตัวหนึ่งได้จากขุนป่าของขุนพันธ์
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ขุนพันธ์ท่านบอกว่าไงเสือดำ
ไอ้ไอ้ดำมันไม่กล้าเจอตำรวจแล้วเป็นคนไม่สู้คน
เสือดำนะ
เสือดำไม่สู้คน
โอ้แล้วเป็นเสือได้ไงกันอาจารย์ก็อาจจะแบบ
พยายามจะหลีกเลี่ยงมากกว่า
ปล้นแบบหลีกเลี่ยงหลบไม่วัด
เมื่อไม่ไม่วัดมวยกัน
<laughs> ก็เป็นเสือแบบนั้น
มันหนีแล้วก็ตัวเสือเสือดำเนี่ยมันมีความฉลาดอยู่อย่างหนึ่งคือมันเวลามันเดินเนี่ยมันเดินถอยหลัง
คือเดินถอยหลัง
ถอยหลังนี่ตำรวจไม่รู้ตามรอยเท้าไปไง สวนทางกันตลอด
แล้วเดินถอยหลังแล้วไม่เวียนหัวอาจารย์
มันก็ไม่ไม่ได้ระยะยาวนะพอถอยหลังพอใกล้คลองก็ลงเดินลุยคลองไป
อะไรอย่างนี้
ไม่เจอตำรวจ
ใกล้ๆริมฝั่งน้ำถ้าเดินแล้วมีรอยเท้าเดินถอยหลังเลย
อืมตำรวจเข้าใจว่าเพิ่งจากน้ำต้องเดินตามรอยเท้าไปตามไปแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ก็
อืมอ่า
ไม่เคยเจอ
ครับเพราะว่าเดินถอยหลัง
เอ่อใครนะผู้กองที่อู่ทองอ่ะ
ครับ
จะตามจับไง ไปที่วัดกกม่วงตามจับเสือดำเสร็จแล้วเสือดำก็ประกาศกลับนะถ้าหากพรุ่งนี้ยังไม่ออกไปเจอกันแน่
ครับ
โอ้ชาวบ้านขนของหนีหมด เนี่ยกลัวจะปะทะตำรวจตำรวจก็จะสู้ให้ได้
ครับ ครับ
เนี่ย สุดท้ายเสือดำไม่มา
อ้าว
เสือดำไม่ก็กลัวตำรวจนะเป็นคนไม่อยากจะปะทะตำรวจนะ
เอาแล้วไปประกาศทำไมว่าจะมากี่โมงกี่โมง
ขู่ไว้ก่อนไง
ลวงเออขู่ไว้ก่อนเออ
รุ่งเช้าปรากฏว่า เสือไม่มา
ครับ
ไม่มาชาวบ้านก็ทำอาหารการกินมาให้ก็ว่าวันนี้มีทำบุญเหรอไม่ใช่มาหามามาเลี้ยงพวกเธอนั่นแหละ
มาเลี้ยงตำรวจ
อืม
อืม
ได้ถึงว่ากำลังใจมาแล้วไง
ครับ
กำลังใจมาก็ถามหาเสือดำนี่มีพรรคพวกอยู่ที่ไหนปรากฏว่าพรรคพวกอยู่ที่ที่อะไรที่เมืองกาญเนี่ย
ครับ
เราขวัญเสือดำก็หลบมาหนีหนีมาอยู่ไอ้กำนันผาที่ที่บ้านเขาแหละในป่าเลยแหละ
ครับ
เข้าหากำนันผาเลยเธอจะเป็นเพื่อนกับโจรหรือเพื่อนกับตำรวจ ถ้าจะเป็นเพื่อนตำรวจยิงแกโจรคนนี้ตาย
จัดการเสือดำ
ให้ได้
ให้ได้
ถ้าเธอจะเป็นเพื่อนกับโจร เธอต้องเป็นศัตรูตำรวจทั่วประเทศ
กำนันผาก็เลยคิดได้
คิดหนัก
แล้ว กำนันผาก็เลยจัดการเสือดำ
ใช่วันนั้นน่ะอากาศมันหนาว
ครับ
คือเสือเสือดำเนี่ยให้ลูกน้องไปพักเนี่ยแล้วตัวแกก็อยู่กับกำนันผา
ครับ ครับ
แล้วก็ตำรวจนี่ก็ถือปืนเมาเซอร์สองกระบอก ไว้อย่างนี้
ครับ
แล้วก็ห่มผ้าห่มไว้ เสือดำก็ผิงไฟโอ้เมื่อคืนนี้ไอ้น้อยมันฝันไม่ดีน้อยเมียอะมันฝันไม่ดีเลยสงสัยต้องมีเรื่องมีราวไอ้พระนันผาว่าโอ้ยอย่าไปห่วงเลยตรงนี้ไม่มีใครไปยุ่งหรอกแถวแถวนี้ นะอยู่ได้ก็อยู่ไป
ครับ
สุดแล้ว เตรียมมาลูกน้องไว้เอาพลองที่หาหมู บอกเดี๋ยวฟาดแล้วฉันจะเอาเอง พอเสือดำเผลอปุ๊บเนี่ยพลองฟาดตูม อันนี้ว่าเฮ้ยมึงทำอะไรกู
ไปไงต่อ อืม
ยังไง
ฮะ
บอกเฮ้ยท่านั้นเนี่ยไอ้นี่กระชากผ้าเอ้ยสลัดผ้าห่มออกปืนเมาเสือป้อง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 
เสือดำก็สิ้นชีวิตลง
อืมนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นเลย
นี่คือคำบอกเล่าที่เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ถูกบันทึกเป็นหนังสือ
อ่า เป็นผู้กองผู้กองตำรวจอู่ทองสมัยนั้นจากอู่ทองเนี่ยต้องเดินมาที่เราขวัญนะไม่มี
ครับท่านเป็นคนบันทึกเรื่องราวของเสือดำเอาไว้
ใช่สามตอน
กำนันผาตกลงตอนหลังเนี่ยจุดจบเขาเป็นไง
ก็อยู่ด้วยดีนะเขายังสร้างอนุสาวรีย์ไว้ที่วัดลาขวัญเลยไปดูดิ
ก็แสดงว่าจากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เขา
เป็นวีรบุรุษเลย
จัดการเสือดำได้เป็นวีรบุรุษเลยช่วยทางการชาวบ้านรักสร้างอนุสาวรีย์ให้เลย
อืม รัก ใช่
ก็นั่นคือจุดจบของเสือดำที่เชื่อกันว่าเป็นเสือดำตัวจริงนะ
อืม
แล้วเสือดำที่ว่าเป็น บวชเป็นพระ
คือไปถามคนแถวเดิมบางเขาไม่รับไม่ยอมรับกันเนี่ย
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
แต่ เอฟ ซี แฟนคลับเขาก็เหมือนเหมือนจะรู้นะก็ก็เขียนคอมเมนต์กันเยอะอยู่ ว่าจริงๆ
เอฟซีแฟนแฟนคลับนี่เขาไม่ได้
ท่านไม่น่าใช่
ลงพื้นที่ไม่ได้ค้นคว้าแบบเรา
ครับ
แต่ก็เชื่อบอกมาเอาเชื่อเชื่อเชื่อ
เอาละเราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะอาจารย์นะอ่ะท่านก็ไม่อยู่แล้วเนาะเราก็
ครับครับ
<laughs> จริงๆแล้วในช่วงชีวิตที่ท่านบวชเป็นพระก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้เยอะนะแต่ว่าตามประวัติเรื่องราวก็เป็นแบบนี้แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นเสือดำอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เสือดำ ในประวัติตำนานมหาเสือจอมโจรสุพรรณที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเสือไทยเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยบางคนก็บอกเข้าใจว่าเป็นเสือไทยที่เป็น
อยู่กับคนหลวงชุมพร
อยู่กับกรมหลวงชุมพรที่เคยเป็นนักมวยเก่าแต่จริงๆเนี่ยเสือไทยเนี่ยเป็นอีกเสือหนึ่งนะแต่ชื่อพ้องกันแค่นั้นเองมันอาจจะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ใช่
นะครับแต่ว่าเสือดำที่พูดถึงว่าเป็นเสือสุพรรณเนี่ยอาจารย์ก็มั่นใจว่าจบชีวิตไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่
ถูกไหมอาจารย์ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ